สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม หกแปด นะครับ พบกับผมกิตติพงศ์นะครับ ในเรื่องของ Geographic และ Macro Outlook นะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ติดตาม Subscribe ผมต่อไปนะครับ แน่นอนครับ เรื่องของ Geographic Risk นั้น ไม่ว่าจะเป็นสงครามยูเครนกับรัสเซียที่เข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆและฮามาสกับฉนวนกาซาอิสราเอลและซีเรียที่อิสราเอลไปถล่มเรียกพันธมิตรสงครามเกิดขึ้นนั้น เรามาดูว่าขั้นต่อไปจะเป็นอย่างไรในเมื่อโดนัลด์ทรัมป์ให้ซีเรีย support กับ อิสราเอลนั้นจับมือเข้าตกลง กับโดนัลด์ทรัมป์ที่ประเทศ ซาอุดิอาระเบียนั้น และอุซเบกิสถานต่างๆ นั้นอะไรจะมันจะเกิดขึ้นนะครับ นี่ของ Geographic Risk ทำไรเขาตกลงของทรัมป์ไปหมดแล้วฉะนั้นไม่ว่าจะทำยังไงทรัมป์ก็ยังอยู่ภายใต้ความกดดันของไซออนิสต์ยิวอยู่ดีนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ครับ อย่างที่ผมเคยกล่าวแล้วนะครับ และเมื่อวานก็กล่าวเรื่องของสงคราม อาวุธสงครามนะครับแปดถึงเก้าแสนล้านเหรียญต่อปีนะครับ ที่งบประมาณของสหรัฐต้องทุ่มให้กับทางอิสราเอลและพ่อค้าในการค้าขายทุกๆปีนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์และนาโต้ก็เช่นเดียวกันในเรื่องของทุ่มงบประมาณทางทหารให้เป็น สอง เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ก็อีกมหาศาลนะครับทำให้พ่อค้าอาวุธสงครามที่ support สงครามไม่ให้หยุดนิ่ง ก็จะได้ขายต่อไปอีกเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่ contract ที่จะปั๊มออกมายอดเพื่อความมั่นคงทางการทหาร แม้แต่ในภูมิภาคของ ชาวเอเชียทั้งหมดนะครับ ที่ต้องแข่งกันซื้ออาวุธสงครามเข้าไปตามที่อเมริกาบีบบังคับ เพิ่มงบประมาณทางทหาร มันเป็นสิ่งที่อันตรายมาก เรากลับมาดูของ Macro Outlook ดีกว่าครับ โดยเฉพาะสกุลทองคำและ silver นะครับ คือสินแร่เหล่านี้จะต้องเก็บกันให้ดีนะครับ จะเห็นชัดเจนโดยเฉพาะแร่ทองคำนะครับ ตั้งแต่ต้นปี portfolio ของจีนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ขั้นต่ำเลยนะครับ ภายใต้ของ Sovereign Wealth Fund ของจีน ซึ่ง Central Bank ของจีนนั้นให้ซื้อเก็บเข้าไปอยู่ในพอร์ต ไม่ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของสินทรัพย์สกุลทองคำคือ อี ที เอฟ Gold เพิ่มประมาณอย่างรุนแรงนะครับ และเพิ่มขึ้นยอดจากของรายงาน อี ที เอฟ Gold เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ชัดเจนแล้วครับ และจะทำให้ทองคำถึงสิ้นปีนี้อาจจะทะลุเร็วกว่าที่คนคิดนะครับ สี่พัน หรือแม้แต่ Goldman Sachs ว่าปีหน้า สองพันยี่สิบหก จะเป็น สี่พันห้าร้อย เหรียญไทยออลนั้นเป็นไปได้สูงอาจจะภายในสิ้นปีนี้ก็เป็นไปได้ ฉะนั้นกองทุนที่เป็น gold ทั้งหลาย หรือเป็นที่เก็งกำไรใน gold ก็เก็บข้อมูลและตัดสินใจกันนั่นเองในลงทุนแล้วครับ แล้วก็ใน silver อันต่อไปนะครับ ที่ทรัมป์เขาจะ เก็บภาษี tariff เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับ copper ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราจะเร่งให้ทำให้เก็งกำไรใน silver ซึ่งรัสเซียได้เก็บเข้าพอร์ตแน่นอน ห้าหมื่น ล้านรูเบิลที่เขาประกาศใช้ในงบประมาณและ เพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกันการ sanction SWIFT และทำไมทุกคนถึงทำอย่างนี้แม้แต่จีนเพราะระบายออก ซึ่งเป็นเคยถือพันธบัตรถึงอันดับหนึ่ง หนึ่งจุดสาม trillion ยู เอส ดอลลาร์เหลือแค่ เจ็ดแสนห้า trillion ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับขณะเดียวกันญี่ปุ่น หนึ่งจุดหนึ่ง ก็จะระบาย พันธบัตรบอลออกมา ซึ่งเห็นชัดเจนว่า yield bond ถึงได้ถล่มขึ้นไปถึง สาม จุด ประมาณ สอง ปี แล้วก็ขณะที่ สิบ ปีขึ้นไป สี่จุดหก สามสิบ ปีขึ้นไป ห้าจุดหนึ่ง นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ เหมือนกับที่ญี่ปุ่นแหละครับ เพราะเงินเฟ้อมาต้องขึ้นดอกเบี้ยแน่ หรือทำให้พันธบัตรของ สามสิบ ปีญี่ปุ่นขึ้นไป สามเปอร์เซ็นต์กว่า เช่นเดียวกัน ซึ่งจะอะไรจะเกิดขึ้นนั้น อาจจะเกิดที่ญี่ปุ่นก่อนก็ได้นะครับ การล้มละลายของสกุลดอลลาร์เขาเรียก de-dollarization เกิดขึ้น นี่คือจีนถึงระบายออนดอลลาร์ออก และเก็บเป็นในรูปของสินทรัพย์สกุลทองคำ safe haven มากที่สุด นี่คือสกุลของทองคำและ silver ต่อไป ขณะที่ Equity นั้นทุกคนพุ่งเป้าแล้วครับกำลังเป็นปัญหาถึงแม้ NVIDIA จะทะลุทะลวงขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะการที่อนุมัติโดยกระทรวงพาณิชย์ให้ขายผลิต เอ ไอ ขายให้กับจีน และในเรื่องของ จี พี ยู แคปใหญ่ให้กับจีนเช่นเดียวกัน เพราะข้อตกลงแลกเปลี่ยนสินแร่ rare earth เห็นชัดเจนนะครับ จีนนั้น control ได้หมด แต่สิ่งที่เขาหวั่นวิตกก็คือ เกี่ยวกับ property ของจีนจะเกิด rebubble อีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะครับ ฉะนั้นไม่หรอกครับ จีนก็ต้องทุ่มงบประมาณเข้าไปในการสกัดกั้น เพราะ ฟองสบู่ของ property จีนนั้นได้ฟองสบู่ไปแล้วเรียบร้อยใน หก ปีที่ผ่านมา และกำลังปรับฐานสร้างฐานข้างล่าง และโดยใช้ Central Bank ของท้องถิ่นต่างๆ เป็นผู้ซื้อ และมาปล่อยเช่าให้กับภาคประชาชน นี่คือการแก้ไข และกระตุ้น consumption consumer มากยิ่งขึ้น อัดฉีดเข้าไปในเรื่องของ sector ของ consumption consumer ให้เติบโตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี่คือปัญหาหนักมากกว่านะครับจะไม่ให้เกิด reflation ภาวะเงินเฟ้อในจีน เขาอัดฉีดโดย Central Bank ท้องถิ่นต่างๆ คำสั่งของรัฐบาลกลางเป็นเช่นนั้น ฉะนั้นอะไรกำลังจะเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นก็ de-dollarization การเสื่อมค่าและเงินเฟ้อกำลังมา ญี่ปุ่นเงินเฟ้อที่ประกาศออกมาก็จำขึ้น เหมือนกับที่อเมริกาก็จำขึ้นนะครับ ขณะที่ ของประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์พยายามที่จะปลดล็อกเจพราวจะบีบบังคับและให้ลาออกก่อนที่จะครบเทอมในเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบหก นี่คือชัดเจนนะครับที่ทุกคนได้เห็นแล้วอะไรที่ใช้อำนาจเกินตัวเขาก็ขาดความเชื่อมั่น ก็จะระบายดอลลาร์และก็สกุลเงินบอนด์ของ ดอลลาร์ออกให้หมด นี่คือภาพมอนิเตอร์นะจะค่อยๆ de-dollarization ออกมาแล้วเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเป็นสินทรัพย์แร่ทองคำเงิน และก็ copper ในอนาคตแน่นอนขณะเดียวกัน Equity ก็พุ่งเป้ามาทาง Emerging Market โดยเฉพาะตลาดหุ้นของจีนฮ่องกง เกาหลีใต้ญี่ปุ่น และก็อินเดีย และในส่วนของ Southeast Asia เช่นเดียวกัน รวมทั้งตลาดหุ้นไทยที่เมื่อวานขึ้นแรงก็อย่างที่ผมกล่าวแล้วว่ายังไงต้อง share buyback และ cover position เพราะเศรษฐกิจยังไม่เติบโต และการเมืองของไทยยัง สับสนวุ่นวายทุกคนหวั่นวิตกการเมือง แต่ไม่ต้องไปสนใจมากครับ การเมืองไทยจะเป็นลักษณะเช่นนี้แล้วรอศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน แล้วก็รอปปชตัดสิน ความผิดของนายกอุ๊งอิ๊งเท่านั้นเอง ซึ่งผิดก็คือโอกาสยากมากที่จะรอดจากปปช จากประวัติศาสตร์ที่ติดตามมาตลอดนะครับ ไม่เคยพลาด และจะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองทันที โดยส่งไปศาลรัฐธรรมนูญแค่ภายใน สิบห้า วันเท่านั้น เหมือนกับยังมีม หนึ่งสี่สี่ นะครับ ที่สสไปโหวตอนุมัติใช้เงิน หนึ่งหมื่น ดิจิตอลหยวน ที่แจกกับภาคประชาชนนั้น จะโดนด้วยหรือไม่ ถ้าโดนก็คือสึนามิการเมืองไทยแล้วครับ ล้างบางนักการเมืองที่ไปโหวตนี้เกือบ สี่ร้อย ชีวิตนะครับ ที่จะถูกพักการเล่นการเมืองไป สิบ ปีหรือไม่ และก็มีการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ในสิ่งที่น่าจะดีขึ้นสำหรับการเมืองธุรกิจการเมืองไทยที่หาผลประโยชน์เยอะมาก นี่เกี่ยวกับการเมืองประเทศไทยนะครับ ฉะนั้นละในฐานที่เข้าใจแล้วกลับมาดูเรื่อง portfolio ให้ดีนะครับ ทั้งกองทุนทั้งกองทุนต่างประเทศที่short selling กันอยู่ ในตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา ก็น่าจะ share buyback กลับในจุด bottom ที่ผ่านมานี่แหละครับ น่าจะทะลุ พันสองร้อย ขึ้นไป และไปจุดทดสอบที่ พันสองร้อยห้าสิบ ถึง พันสามร้อย จุดในไตรมาสที่ สี่ นี้ได้ เพราะทุกคนเริ่มหันกลับมาลงทุนใน Southeast Asia โดยเฉพาะประเทศไทยนั้น ปัญหามีในเรื่องของ Economic แต่โดยภาพรวมก็ยังมีความแข็งแกร่งในเชิงโครงสร้างอยู่ ที่จะปรับตัวต้องให้เร็ว โดยเฉพาะกลับไปธุรกิจ เอ ไอ ชิป supply chain ให้ดี ที่จะเติบโตแกร่งมาก เหมือนกับหุ้นเดลต้าถึงได้ขึ้นเกือบ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในเมื่อวานนะครับ ก็อาจจะทะยานขึ้นต่อเพราะมีบริษัทใหญ่ทั้ง Goldman Sachs เจ พี Morgan ก็มองแล้วว่าเดลต้าเป็นชิป เอ ไอ ที่เติบโตแกร่งในอเมริอเมริกานั้นก็จะส่งผลกระทบต่อในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะประเทศไทยเดลต้าก็ทุ่ม ห้าร้อย ล้านเหรียญลงทุนในชิป เอ ไอ เช่นเดียวกัน ก็จะถูกจีนซื้อกลับเข้าไปได้ในสกุลเดลเดลต้าซึ่งเป็น เดลต้าของ ไต้หวันอยู่ และมีQualcomm ของไต้หวันอีกนะครับต้องเติบโตคู่กันไป เฉพาะเดลต้านะครับ เป้าหมายเขาคือ ร้อยหกสิบ สิ้นปี นี่ก็อาจจะถูกทดสอบเร็วมากยิ่งขึ้น เพราะ cover short position นะครับ ถึงจุดนั้นก็อาจจะต้อง take profit ไปก่อนนะสำหรับหุ้นเดลต้านะครับ เลือกตัดสินใจเอาเองนี่คือคอมเมนต์ เก็บรวบรวมข้อมูลมาทั้งหมด เฉพาะกลุ่ม banking กลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มของโรงไฟฟ้า ที่จะต้องใช้ขุดเจาะบิตคอยน์แล้วก็digital currency ทั้งหมด แล้วก็กลุ่มของ healthcare แล้วก็กลุ่มของ consumption consumer ก็คือ ซี พี โอ ซี พี เอฟ ซี อาร์ ซี ยู นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด ตัดสินใจให้ดีนะครับ โดยเฉพาะการเติบโตของ Data Center Cloud Center True กับ Advance ก็เช่นเดียวกัน เลือกตัดสินใจลงทุน ขอบคุณมากที่ติดตามผม สวัสดีครับ